ถัดมานะคะที่ F3 นะคะ จะเป็นการเปิดปิดเลเซอร์ชี้เป้าของเรานั่นเองนะคะ หากเรากดเปิดนะคะเลเซอร์ชี้เป้าของเรานะคะ ก็จะปรากฏขึ้นแบบนี้ค่ะ ที่ F1 นะคะ จะตรงกับคำสั่งทิวนะคะ จะเป็นตัวเปิดปิดค่าชดเชยตัวกล้องนั่นเองค่ะ แนะนำนะคะว่าให้เปิด on ไว้ตลอดการใช้งานตัวกล้องค่ะ ถัดมาค่ะที่ F2 ก่อนรับชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนึ่งนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะหนึ่งจะแนะนำปุ่มฟังก์ชันการใช้งานค่ะของกล้อง Total Station ยี่ห้อ TOPCON รุ่น GTS-1002 ค่ะสำหรับปุ่มฟังก์ชันการใช้งานนะคะ จะมีอะไรบ้างนะคะ เราไปรับชมกันเลยค่ะค่ะสำหรับปุ่มฟังก์ชันการใช้งานนะคะ เดี๋ยวเรานะคะมาดูกันที่ปุ่มแรกก่อนนะคะ ปุ่มแรกนะคะก็จะเป็นปุ่ม power สีเขียวตรงนี้นะคะ จะเป็นปุ่มที่ใช้ในการเปิดปิดเครื่องนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะทำการเปิดเครื่องกันค่ะ เมื่อทำการเปิดเครื่องขึ้นมานะคะ ตัวกล้องนะคะ จะเป็นการตั้งค่าลูกน้ำฟองกลมและฟองยาวแบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ให้เราทำการตั้งค่าฟองกลมและฟองยาวของเราให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นค่ะให้กด exit ที่ F1 ค่ะ ค่าปุ่มต่อมานะคะ ก็คือปุ่มรูปไฟตรงนี้นะคะ จะเป็นปุ่มที่ใช้ในการเปิดปิดไฟหน้าจอนั่นเองค่ะ ปุ่มถัดมานะคะ เป็นปุ่มรูปดาวนะคะ จะเป็นปุ่มที่ใช้ในการตั้งค่าต่างๆ นั่นเองค่ะ เมื่อกดเข้ามานะคะที่ F2 นะคะ จะเป็นการเปิดปิดค่าชดเชยตัวกล้องนะคะ ตัวนี้นะคะแนะนำว่าให้เปิด on ไว้ตลอดการใช้งานตัวกล้องค่ะ ถัดมานะคะที่ F3 นะคะ จะเป็นการเปิดปิดเลเซอร์ชี้เป้าของเรานั่นเองนะคะ หากเรากดเปิดนะคะ เลเซอร์ชี้เป้าของเรานะคะ ก็จะปรากฏขึ้นแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะที่ F4 นะคะ จะตรงกับ PPM นะคะ ก็จะเป็นการตั้งค่าหน้าเป้าของเรานั่นเองนะคะ เมื่อกดเข้ามานะคะ ที่ปริซึมตรงนี้นะคะ ให้เรานะคะมาใส่ค่า offset หน้าเป้าของเรานะคะ หาก offset หน้าเป้าของเรานะคะ เป็นลบ30นะคะ ก็ให้เราใส่ลบ30ค่ะ จากนั้นค่ะกด enter ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นหน้าเป้าแบบ non prism นะคะ ก็ใส่0เมตรนะคะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นแบบแผ่นชีตนะคะ ต่อมาค่ะที่ Signal ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวตรวจจับสัญญาณของเป้าปริซึมนั่นเองนะคะ หากพบเป้าปริซึมนะคะ ตรงนี้นะคะจะขึ้นเป็นแถบสีดำค่ะ ถัดมานะคะที่ F2 นะคะ ก็จะเป็นการตั้งค่าชั้นบรรยากาศนะคะ และที่ F3 นะคะ ก็จะเป็นการตั้งอุณหภูมิต่างๆ ของตัวกล้องนั่นเองค่ะ ค่ะและในส่วนของด้านบนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นการปรับความเข้มนะคะของแสงหน้าจอนะคะ โดยใช้ลูกศรนะคะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะคะ ในการปรับความเข้มค่ะ ถัดมาค่ะจะเป็นการปรับความเข้มของเส้นสายใยนะคะ โดยใช้ลูกศรนะคะ ชี้ซ้ายขวานะคะ ในการปรับความเข้มค่ะ หากเรานะคะกดที่ปุ่มลูกดาวอีกครั้งนะคะ จะเป็นการเรียกดูค่าลูกน้ำของเรานั่นเองค่ะ ค่ะเมื่อเราตั้งค่าต่างๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้กด ESC ออกมาค่ะ ปุ่มต่อมานะคะจะเป็นปุ่มเมนูนะคะ ซึ่งตรงกับหมายเลข 7 นะคะ เมื่อกดเข้ามานะคะ ก็จะเป็นโปรแกรมการใช้งานต่างๆ นั่นเองค่ะสำหรับโปรแกรมการใช้งานต่างๆนะคะ เดี๋ยวจะมาสาธิตในคลิปต่อๆไปค่ะ ถัดมาค่ะที่ลูกศร3แฉกตรงนี้นะคะ จะตรงกับหมายเลข4นะคะ จะเป็นปุ่มที่เราใช้ในการวัดค่าพิกัดค่ะ ต่อมาค่ะที่สามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ ตรงกับหมายเลข1นะคะ ก็จะเป็นปุ่มที่เราใช้ในการวัดระยะนั่นเองนะคะ และถัดมาค่ะที่หมายเลข0ค่ะ จะตรงกับ ANG ค่ะ จะเป็นปุ่มที่ใช้ในการเคลียร์หน้าจอนั่นเองค่ะค่ะและต่อมานะคะ ปุ่ม ANT นะคะ สีฟ้าตรงนี้นะคะ จะเป็นปุ่ม Enter นะคะ ที่ใช้ในการตกลงเข้าใช้คำสั่งต่างๆ นั่นเองค่ะ และต่อมานะคะ ปุ่มลูกศรนะคะ จะเป็นปุ่มที่ใช้ในการเลือกเข้าใช้คำสั่งต่างๆ นั่นเองนะคะ ถัดมาค่ะที่ ESC นะคะ จะเป็นปุ่มที่ใช้ในการออกจากคำสั่งหรือว่าโปรแกรมต่างๆ นั่นเองค่ะ และต่อมาค่ะที่ BS นะคะ จะเป็นปุ่มที่ใช้ในการลบข้อความค่ะ ถัดมาค่ะปุ่มสีม่วงปุ่มชิปปุ่มนี้นะคะ จะเป็นปุ่มที่เราใช้ในการเลือกชนิดหน้าเป้าของเรานั่นเองนะคะ หากเรากดนะคะ สัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนอนปิดซึมค่ะ และนี่ก็จะเป็นแบบแผ่นชีตค่ะค่ะแล้วเดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะมาดูกันที่หน้าหลักบ้างนะคะ ในหน้าแรกนะคะที่ F1 นะคะ จะตรงกับสูตรเซตนะคะ จะเป็นการเซตค่าองศาแนวราบของเราตรงนี้นะคะ ให้เป็น0องศา00ลิปดาและ00ฟิลิปดานะคะ ก่อนทำการเปิดฉากหามุมนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะที่ F2 นะคะ จะตรงกับคำสั่งโฮค่ะ จะเป็นการล็อกค่าองศาแนวราบของเราตรงนี้นะคะ และถัดมาค่ะที่ F3 ค่ะ จะตรงกับคำสั่ง H set นะคะ จะเป็นการกำหนดค่าองศาแนวราบของเรานั่นเองค่ะ และถัดมาค่ะที่ F4 นะคะ จะเป็นปุ่มที่ใช้ในการกดเปลี่ยนหน้าเพจค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะไปดูกันในหน้าที่ 2 ค่ะ ค่ะสำหรับในหน้าที่ 2 นะคะที่ F1 นะคะ จะตรงกับคำสั่งทิวนะคะ จะเป็นตัวเปิดปิดค่าชดเชยตัวกล้องนั่นเองค่ะ แนะนำนะคะว่าให้เปิดออนไว้ตลอดการใช้งานตัวกล้องค่ะ ถัดมาค่ะที่ F2 นะคะ จะตรงกับคำสั่ง REP นะคะ จะเป็นปุ่มที่ใช้ในการวัดมุมซ้ำนั่นเองนะคะ และต่อมาค่ะที่ F3 ค่ะ จะตรงกับคำสั่ง V% นะคะ จะเป็นการเปลี่ยนค่าองศาแนวดิ่งของเราตรงนี้นะคะ จากองศาให้เป็นเปอร์เซ็นต์นั่นเองค่ะ ค่ะและที่ F4 ค่ะจะตรงกับคำสั่งที่ใช้ในการเปลี่ยนหน้าเพจค่ะเดี๋ยวเรานะคะจะไปดูในหน้าที่ 3 กันต่อค่ะให้กดที่ F4 ค่ะ ค่ะสำหรับในหน้าที่ 3 นะคะที่ F1 นะคะจะตรงกับคำสั่ง H-BZ นะคะจะเป็นตัวเปิดปิดสัญญาณการแจ้งเตือนในการทำมุมทุกๆ 90 องศานั่นเองนะคะต่อมาค่ะที่ F2 ค่ะจะตรงกับคำสั่ง R/L ค่ะจะเป็นการเลือกเปิดหน้าซ้ายหน้าขวานะคะของค่าองศาแนวราบของเรานะคะ ถัดมาค่ะที่ F3 ค่ะจะตรงกับคำสั่ง CMPS นะคะจะเป็นการเซตค่าองศาแนวดิ่งของเรานั่นเองค่ะค่ะและต่อมาค่ะที่ F4 ค่ะก็ใช้ในการกดเปลี่ยนหน้าเพจนะคะ ค่ะสำหรับหน้าหลักของเขานะคะจะมีอยู่แค่ 3 หน้านะคะค่ะและปุ่มต่อมานะคะก็จะเป็นปุ่มตัวเลขและตัวอักษรตรงนี้นะคะก็ใช้ในการป้อนข้อมูลต่างๆนั่นเองค่ะค่ะและสำหรับรุ่นนี้นะคะเขายังมีปุ่มลัดด้านข้างนะคะที่สามารถใช้ในการยิงระยะได้อีกด้วยค่ะ ค่ะและนั่นก็เป็นปุ่มฟังก์ชันการใช้งานทั้งหมดนะคะของกล้อง Total Station ยี่ห้อ TOPCON รุ่น GTS 1002 ค่ะและสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจกล้องสำรวจตัวที่ 1 สาธิตไปนะคะหรือจะเป็นกล้องสำรวจรุ่นอื่นๆนะคะก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมก่อนได้ค่ะที่โชว์รูมพีนัมเบอร์วันนะคะจะตั้งอยู่ที่ซอยขจรสุขตำบลแพรกษาอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการค่ะหากไม่สะดวกนะคะก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมสินค้าและสั่งซื้อทางเพจออนไลน์ได้ค่ะหรือจะโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะที่เบอร์ 02-181-6844 หรือจะ add ไลน์เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะคะค่ะและสำหรับคลิปหน้านะคะหนึ่งจะมาแนะนำอะไรอีกนะคะก็อย่าลืมกดติดตามและกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ